สวัสดีค่ะ พามาเที่ยวรัชโยธินสแควร์ค่ะ อยู่ข้างกับ IMAX เนี่ย ชิมกันค่ะ ขาวปัง อาหารทะเล บาร์บีคิว ปลาหมึกย่าง ตำแซ่บ หกสิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ถึงเป็นร้อย พอดีหมูกระทะนุ่น มีชั้นสอง บรรยากาศดีเลย ปิ้งย่าง ก็มีอาหารกินเล่นเยอะเลยนะคะ อันนี้เป็นข้าว อันนี้คือ IMAX นะคะ ฝั่งเนี้ย แต่รัชโยธินสแควร์ก็อยู่ตรงข้างๆ IMAX นี่เลยแหละ ชิกกี้ เป็นเหมือนเคบับผสมกับไอแฮมเลยอะ ไอ ใช่แฮมเบอร์เกอร์ ที่เห็นข้างหน้าคือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำแซ่บมาก เพนลองกินร้านนี้นะ ยำขนมจีนไก่ยอ เดี๋ยวดูว่าอร่อยหรือเปล่า แล้วก็จะซื้อไก่ จะซื้อไก่ร้านนี้ ยำขนมจีนไก่ยอ เดี๋ยวเราชิมดู หกสิบบาทค่ะ อันเนี้ย ไม่ work ไม่ work เลย ใช้น้ำมะนาวขวดแล้วก็ เออ ไก่อะ แป้งทั้งนั้นเลย อันนี้ อันนี้ไก่ทอดหม่าล่า แล้วก็ อันนี้อะไรแล้ววะ เกาหลี ไก่เกาหลี เดี๋ยวเรากินดู แต่เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน นั่งอยู่หน้าร้านนี้ เพิ่งจะเห็นเมนูเขาน่ากินทั้งนั้นเลยอะค่ะ ข้าวกะเพราไข่ข้นหกสิบ กะเพราซ่องโจรหกสิบ ทะเลผัดผงกะหรี่หกห้า กะเพราไก่กรอบห้าสิบเนี่ยไม่แพงด้วย แล้วก็ผัดไทยห้าสิบ ผัดไทยประตูหลัง <laughs> เขามีผัดไทยประตูผีนี่ผัดไทยประตูหลัง เส้นจันทร์ เส้นจันทร์ซอสโคราชห้าสิบ เนี่ยร้านนี้น่ากินนะ เอามากินไก่ดู อันนี้ไก่หม่าล่า ต้องใช้มืออะไม่ work อืม ไก่เจ้านี้อร่อย ตอนแรกว่าจะสั่ง สั่งอะไรอะ ยำมะม่วงเจ้านี้แหละ เสร็จแล้วเปลี่ยนใจมาเอาขนมจีน เพราะว่าอยากจะกระจายรายได้ไง ราคาเท่ากัน อืม ไก่เกาหลีก็อร่อย ไก่หม่าล่าก็อร่อย เจ้านี้มากินได้ เจ้านี้ไม่ work ไม่อร่อยเลยไม่ต้องกินนะคะ ไปขอเขาใส่หอมแดงมา แล้วบอกเขาว่าหมูยอต้องเปลี่ยนเจ้า เจ้านี้แป้งทั้งนั้น ให้ไปซื้อ <laughs> เจ้าอื่นมา พอดีเขาถามไงรสชาติใช้ได้ไหม บอกว่ามันไม่ใช่มะนาวแท้ แต่มันก็กลมกล่อมนั่นแหละ รสชาติมันกลมกล่อม แต่ว่าไม่ใช่มะนาวแท้ รสไม่จัดจ้านเกิน ไก่ทอดอะร้อนๆเลยนะคะ อร่อยมากต้องลองเลยอะเจ้าเนี้ย ถูกใจมาก พี่เพนว่าน่าจะอร่อยทุกรสเลยอะ เพราะมีเป็นสิบรสเลยนะ ตลาดริมน้ำบ้านฉัน อยู่ใน IMAX นะคะ ชั้นหนึ่งเลย
ขายอีกบ้านอย่างนั้นอ่ะ
อิ่มแล้วกินอะไรไม่ลงแล้ว อาหารมีอยู่ เท่าที่เห็นเมื่อกี้อะ ฝั่งนี้เป็นเสื้อผ้าหมดเลย
มั่นใจว่ามัน ไซส์หรือเปล่า เพราะว่ามันจะมี M กับ
ถ่ายจากชั้นที่เป็นตลาดริมน้ำนะ ขึ้นไปข้างบนสวยมากเลยอะ